เก้าจุดเก้า นี้ขายถูกขายเทขายทิ้งค่ะ ลูกค้า สาม ขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีปลายทาง บอกเลยว่าโปรนี้ใครไม่เอาคือพลาดมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสเปรย์เคลือบเงานะคะ สูตรพรีเมียมสูตรเซรามิกแว็กเลยนะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่มีรถนะคะรักรถนะคะ ชอบเช็ดรถล้างรถนะคะ ลูกค้าจ๋าให้รถดูใหม่อยู่เสมอเนาะขี่ไปไหนก็ไม่อายเพื่อน แนะนำเซตนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะเคลือบสีนะคะ ไม่กัดผิวด้วยไม่กัดสีด้วยรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์คาร์บิ๊กไบค์คือใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็ไซส์ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นห้างขึ้นช็อปปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท มาเจอน้องฝ้ายไม่ต้องจ่ายค่ะ โปร เก้าจุดเก้า นี้เอาไปเลย สาม ขวดหัวสเปรย์แบบนี้นะคะ ขวดใหญ่ใช้งานสะดวกนะคะ ลูกค้าจ๋า สาม ขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ลูกค้าลองเอาไปใช้ดูแล้วจะติดใจ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แนะนำนะ บอกเลยว่าโปรนี้ใครไม่รับพลาดมากนะคะ ใครที่สนใจ